พูดถึงความรัก
อืม
ปกติทั่วไประหว่างคนสองคนเงี้ยนี่คือแบบว่าความรักที่แบบมาจากคน มากมายที่แบบบางทีเราไม่รู้จักกันมาก่อนบางทีเราอะไรเงี้ยพี่เอกมาช่วยกันดิ
กรอบของเองว่ายังไงพูดถึงเรื่องเรื่องอะไรแล้วบีจะพูดถึงเรื่อง
อันนี้ก็มันจะเป็นพวก moment ที่แบบว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรู้สึกของแบบของแฟนคลับเองแหละที่แบบเขา
เพราะตอนนี้ยังไม่มีเมโลดี้เลย น้องยังไม่ทำอะไรเลย
อ้าว
ยังไม่มีเลยพี่ก็ก็ก็เลย
ไม่มีเมโลดี้แล้วอืม
ครับแต่นี้ก็เลยก็เลยแต่ว่าแต่คือวางโครงท่อนไปแล้วเนี่ยรอน้องกลับมาเพื่อจะทำเมโลดี้แต่ว่าน้องเขียนคอนเซ็ปต์เนื้อไปแล้วมันก็เลยข้ามขั้นตอนนิดนึงมาทำเนื้อ
อ๋อโอเค
ก็นี่ไงมันตั้งอ่า
ก็เลยจะให้พี่แบบเขียนว่าท่อน A เขียนว่าอะไรท่อน B เขียนว่าอะไรท่อนฮุกควรจะมีคำว่าอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็นี่ไงเป็นมุมมองใหม่สองไอเดียที่ต้องคิดไว้ ไอเดียที่หนึ่งคือแบบนี้คือเป็นความรักของแฟนคลับใช่ไหมพี่
อืม
อีกไอเดียหนึ่งคือเป็นอ่ามุมมองความรักที่มีแต่ เมโลดี้ไม่มีไม่มีเนื้อร้อง อะไรเงี้ยคือ
จะให้พี่ก็ดูเนื้อทำไม
ในโลกนี้ไม่มีใครทำมาก่อนไงพี่ใช่ไหมเราก็ตอบโจทย์ถูกต้องของพี่โอม
เออ เออแต่พี่โอก็คงเห็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ไหม พี่โอมก็ต้องเห็นด้วย
คงไม่เห็นด้วย
ความ
สิครับ
แน่ๆล่ะ
รักในมุมมองใหม่
เธอเธอเธอ
เดี๋ยวนะฉันไปถกปาก ขอท้าตรง
แต่แต่แต่จริงๆมันเร็วกว่านี้ปะ